ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่ในเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ ตอนนี้ก็สัปดาห์ที่2แล้วนะ ก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ได้ทำการ อัพร้านไปพอสมควรนะครับผมและที่สำคัญครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แหล่งทอง1ดาวแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่ผม อยู่ที่ทอง1ดาวนะครับ ผมก็จะ สามารถเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่ได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่นะครับ มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะทำการเก็บกวาด พื้นที่รกร้างก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ครบกำหนดเงื่อนไขทุกข้อแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดไปครับ ก็หมดไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ได้ตังมา 100,000 หรือ1 ล้านนะครับ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะเยอะอยู่ ประมาณ1ล้านได้ไหม โอเค ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีพนักงานนะครับ เดี๋ยวผมขอ เลือก สมัครพนักงานก่อนนะครับผม รับสมัครเนาะ โอเค ไอคนแรกมาสเตอร์ตรงนะครับ ผมก็จะขอ ใช้งานเลยแล้วกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยัง แรงทอง1ดาว ซึ่งขั้นต่ำต้องอยู่ที่ทอง2ดาวนะครับผม ก็เอาแค่คนนี้พอนะครับ แล้วก็อัพไปครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สมุดผมหมดนะครับ โอเค หน้าตาร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่มีพนักงานนะครับ ก็มีแค่คนเดียวนะครับ คนล้างจานเนาะ ผมก็ต้องคอยกดออเดอร์ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อน มันไม่สามารถเอาพนักงานคนอื่น จากห้องต่างๆนะครับ เข้ามาช่วยได้เนาะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นโซนแยกต่างหากเลย มันจะเพราะว่ามีพนักงานต่างหากไง โอเค เข้าใจละ โอเคครับ หลังจากนี้ผมก็จะเริ่มทำการอัปเกรดห้องโถงบุฟเฟ่ของผมแล้วนะครับ ก็จะอัพเป็นโล่สายพานก่อนนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ อัพทีเป็นล้านอะ เงินผมตอนนี้ก็มีอยู่ 20 ล้านนะครับ ผมคิดว่าน่าจะหมดเยอะเยอะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ผมก็จะอัพให้ ประมาณเวล5ก็พอนะครับ แล้วก็มาอัพไอตัวที่2นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรวะ ช่างมัน ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ โถงการแสดงนะครับ ก็จะมาอัพโถงการแสดงนะครับ สำหรับโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะอัพเต็มไปหมดแล้วนะครับสำหรับฉากอื่นๆนะ ก็จะมาไล่อัพเป็นโต๊ะนะครับ ซึ่งมันก็แพงเอาเรื่องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอัพไม่หมดนะครับ เพราะผมจะไล่อัพไป ทีละ4ตัวนะครับ มันมีเท่าไหร่ก็จะอัพไปอัพไปนะครับ ให้มันอยู่ ระดับเดียวกันนะครับ โอเค เพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่ทำการอัปเกรดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่ ห้องต่างๆนะครับ ที่ผมยังไม่ได้อัพค้าง เอ้ยไม่ใช่ดิ ที่ผมยังไม่ได้อัพไว้นะครับ ก็จะขอเลื่อนดูนะครับ ห้องครัวก็เต็มแล้วนะครับ ห้องอะไรเนี่ย <laughs> ในร้านก็ อัพ เต็มแล้วนะครับ ก็จำนวนที่ห้องส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่าห้องส่วนตัวผม น่าจะอัพค้างไว้เยอะเลยนะ โอเคครับ แล้วก็จะมาอัพเป็น ของตกแต่งภายในร้านนะครับ ไม่ใช่ภายในห้องนะครับ ก็จะอัพไปนะครับ มีอะไรให้อัพผมก็จะอัพไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ว่ามันน่าจะเต็มแล้วนะ สำหรับห้องส่วนตัวที่3นะครับ ก็จะมาดูห้องส่วนตัวที่2ต่อนะครับ ห้องส่วนตัวที่2นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรให้อัพนะ ผมอัพหมดแล้วก็เหลือแค่ห้องส่วนตัว3นะครับ ที่อัพไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แวะเข้ามาดูที่ห้องบุฟเฟ่ต์หน่อยนะกัน โอเค มันตัวนี้ผมว่ามันปลดล็อกได้นะ <laughs> ผมก็จะทำการปลดล็อกดีกว่านะครับ ผมก็จะปลดล็อกให้หมดเลยแล้วกัน เพราะตังค์มันเหลือนะครับ <laughs> ก็จะเป็นไม่ใช่ดิ ก็จะปลดล็อกเป็นโต๊ะนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 3-4 โต๊ะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะขอปลดล็อกทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ครับผมสุดท้ายก็ตังค์ไม่พอครับ สุดท้ายผมก็ต้องเอาเพชรมาแลกเป็น ตังค์เขียวนะครับ <laughs> ผมก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ 260 กว่าเพชรนะครับ ขอแลกไป ประมาณ 180 กว่านะครับ ก็จะเหลือเพชรไว้นิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แลกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำการปลดล็อกห้องบุฟเฟ่ต่อนะครับ ก็ตอนนี้ผม ปลดล็อกเสร็จหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าตังค์หมดนั่นเองนะครับ โอเคก็ ภาพที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เรียกว่าครบนะครับ ครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวขอกดลีนนี่ก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับ โอเคทุกคนเห็นสนามฟุตบอลนี้ปะ แล้วก็เห็นไอ้พวกโต๊ะน้ำชาที่เป็นฟุตบอลปะ ก็เรียกได้ว่าผม ตาเลือกนะครับเก็บโทเค็นมาแลกนะครับก็เก็บมาจากกิจกรรมบอลโลกนะครับ ก็ลงเล่นเกมนะครับก็จะได้เป็นโทเค็นมานะครับแล้วก็นำมาแลกนะครับ ก็จะมาแลกเป็น ได้หลายอย่างนะครับนอกจากนั้นก็จะมาแลกเป็นชุดของน้องหวังได้ด้วยนะครับสำหรับการแลกชุดของน้องหวังนะครับ หนึ่งชุดนะครับจะบวกเพิ่มคะแนนบริการเพิ่มขึ้นมา10คะแนนบริการนะครับผม ก็โอเคผมก็ขอเปลี่ยนชุดเป็นอันนี้แล้วกันโครเอเชียนะครับกำลังมาแรงเลย มาพูดถึงเรื่องชุดนะครับก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ผมได้มาจากกิจกรรมตกปลานะครับ ก็เป็นชุดของ เซียวเซียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ โอเคไปละ